นี่คือราคาน้ำมันดิบณปัจจุบันนะครับการขุดเจาะลงเรียกแขกนะเพราะประชาชนทั่วไปเกิดมาเพราะเขาปิดเป็นความลับสุดยอด นะครับไม่อยากให้เรารู้นะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ต Google นะครับเมื่อท่านได้รับแล้วนะครับเดี๋ยวบรรยายสรรพคุณก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับฝรั่งครับ สวยๆเลย นั้นตรงนี้น้ำมันเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ช่วยหล่อหลอมครับคนมา สี่หมื่น ล้านบาทต่อปี ถูกปล้นมานานแล้วนะครับยังไม่รวมถึงพื้นที่เชียงใหม่นะหรืออำเภอแม่จันเชียงรายซึ่งมีบ่อน้ำมันนะครับยังไม่รวมตรงนี้สัมปทานของทหาร นะครับซึ่งล่าสุดนะครับมีครับ ในการดีเบตข้อมูลด้านพลังงานกันนะครับไม่มี ถ้าไม่มีคือตระกูลชินเอาหมดเลยครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ในเครื่องหรือเปล่าฮะ
แต่ถ้าอีกสามสิบปีน้ำมันมันแพงขึ้นอีกเท่าโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือเนี่ย น้ำมันร่วม สองพัน กว่าหลุมแล้วบนบก พวกเราไม่เคยรู้ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ผ่านมานี่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเป็นไงเจ๊งกันชิบหายทั้งแผ่นดินเลยรัฐวิสาหกิจประเทศไทยจากบุก
หายไปหลายล้าน
เสียหายไม่มีเงินเลี้ยงกิ๊กตอนที่ตำรวจ
<laughs> เมียน้อยเมียหลวง เออก็
มาใช้แล้ว